สุ่มอะไรเนี่ยสุ่มก็ได้ ดีเลยจะได้มีแฟนไม่อ่อนแอ ไปเข้ากลุ่มดีกว่า ทุกคนได้เนื้อคู่ใครเหรอ
เราได้หมูชมพู
ฉันได้คาปิบาร่า
ฉันได้
ฉันได้หมาชิบะ
พูดแทรกหมูเด้งทำไม
ขอโทษค่ะที่รัก
ใครที่รักแก
พวกเธอทั้งสองพูดเลย
เรื่องนั้นยังไม่บอกก่อนเดี๋ยวต้องรอเปิดเผยก่อน
เหมือนกัน
ตอนนี้ก็ดึกแล้วพวกเราสมควรไปนอนแล้ว พี่ชิบะคะคืนนี้คะสายไหมคะ
กูไม่อยากคาสายกับคนหน้าตาอุบาท
พี่ชิบะต้องเป็นของฉัน
เราตื่นคนแรกรอฟังเพลงรอดีกว่า
ทำไมฉันต้องตื่นมาเจอแกด้วยวะ
ก็ไม่ต้องตื่นเช้าสิตื่นสายแล้วก็ไม่ต้องเข้ากลุ่มเรื่องนี้ก็จบ
ฉันจะบอกตรงๆว่าฉันเกลียดเธอ ฉันจะใส่ร้ายแกเพื่อจะให้พี่ชิบะมาเป็นของฉัน
แน่ใจเหรอ
ฉันแน่ใจออนี่ทุกคนหมูเด้งมันตบฉัน
ขอหลักฐาน
หนูไม่มี
ไม่มีไม่เชื่อ
อ้าวทำไมหมูเด้งมันขี้โกหก
จะประกาศเนื้อคู่ใน
วงเล็บเปิดซวยแล้วทำไงดีวงเล็บปิด
5 วิ 5 4 3 2 1
ไหนบอกว่าได้ชิบะไง
ระบบมันผิดพลาด
ถ้ามีอีกครั้งผมจะเตะเธอออกแน่
หมูเด้งตอนนั้นเธอมาตบฉันทำไม
เธอมองว่าฉันกับใส่ร้ายฉันไม่ใช่เหรอ
อย่ามาสตอ ทุกคนเชื่อเราได้ไหม
ไม่
ไม่
ไม่ ทำไมไปเชื่อหมูเด้งมันชอบขี้โกหก
ก็เธอไม่มีหลักฐานไง
หมูเด้งมันมีหลักฐานเหรอ
ใช่ฉันมี
ไหนบอกว่าหมูเด้งตบเธอ
ไม่จริงมันตัดต่อ
หัดใช้สมองหน่อย มันไม่มีคำว่าแคทขัด
จริง
จริง
ขอเตะเธอออกนะ
อย่านะ
ชิบะ เตะ แรคคูน
นี่หมูเด้งเรามีอะไรจะบอก
ดูทรงแล้วขอเป็นแฟนไม่ต้องบอกก็ได้
นี่หมูชมพูเราจะมีอะไรจะบอก
ก็เหมือนคู่เมื่อกี้เลย
ใช่
วันนี้ไปฉลองบ้านเราไหม
อ้อยกูแค่นอ ฉันจะไปเผาบ้านหมูเด้ง ได้ข่าวว่าไปปาร์ตี้ที่บ้านพี่ชิบะกลับมาแกก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วฉันจะไปหาบ้านมันอยู่ไหนอ๋อรู้แล้ว ได้แล้ว นี่ไง
ใครมันเผาบ้านผม แกใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เห็นไฟแช็กอยู่ในมือ ไฟดับแล้วก็ดีไอ้นี่มันสูบม้ามาป่าวะ